เกิดเรื่องแบบนี้หม่อมฉันไม่ยอมได้ไหมคะรู้ไปถึงไหนอับอายขายหน้าเขาไปทั่วเลยทำแบบนี้ลูกหม่อมฉันเสียหอย
เฮ้ยเสียหาย
เสียหาย
เสียหาย
ครับ
พี่มณีไม่อยากฟังเธอแล้วฟังสิ่งดีกว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
เสด็จพ่อพะยะค่ะกระหม่อมฉันนั้นเป็นห่วงเสด็จพี่สุภสิทธิ์ เห็นว่าเสด็จพี่จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อ
เออ
และพระมหากษัตริย์นั้นต้องเก่งทั้งเพลงดาบเพลงทวนก็เลยตั้งใจว่าจะลงมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้แต่เสด็จพี่สุภสิทธิ์น่ะดื้อมากๆเลยไม่ยอมทำตามคำสั่งของกระหม่อมฉันนิดๆหน่อยๆก็ไม่เอากระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปล้ำมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
โอ้เจ้าแกงอะไรปล้ำพี่เจ้ามา
ใช่พะยะค่ะ
โถไอ้หนู น้องอยากเล่นด้วย
นี่สิลูก
โอ๊ย จะมายงมาอยากเล่นด้วยอะไรลูกหนูมันมันไม่ใช่เรื่องน่าเล่นลูกหนูโตแล้วเนี่ย
ก็พี่น้องกันเล่นกัน
ลูกหนูอายเขาไม่คนเยอะแยะเนี่ยราชบุรีมาดูลูกหนูอย่างนั้นเลยแล้วเสด็จพ่อมันเป็นครับอย่างนี้ได้ยังไง
เออ
พี่น้องไม่ได้เสียหายอะไรเลย
ฮะจะมาเข้าข้างกันได้ยังไงไม่ได้ก็เสียหายก็เสียหายก็เสียหายเสียหายก็คือลูกหอมแก้มลูกหอมแก้มหอมแก้มเสียหายหมดเนี่ยด้วยมันไม่เสียหาย
เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ชายนะผู้ชายนะ เฮ้ย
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 เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไม้เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ย แหลมกว่าลูกอีก
พ่อสรุปให้เลยนะว่าน้องหวังดีกับพี่เพราะสืบต่อไปในภายภาคหน้า
ใช่
เจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
ฮะ เสด็จพี่สุภสิทธิ์
จริงลูก
มีพระคู่มั่นต้องแต่งงาน
พี่เจ้าต้องมีเมียแล้ว
หมายความว่าเสด็จพี่ต้องมีเมีย
เออ
อ้าว แบบนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ ก็อดมีผัวเลยสิพะยะค่ะ
เสียไปจมูกพ่อไปนิดนึง
ถึงว่าสิหน้าดูเครียดมากเลย
สุก
เพราะว่าอดมีผัวนี่
อ่ะถ้าอย่างนั้น
หันไปทีไรเห็นดูเครียดตลอดเลย
เฮ้ยเขาไม่เครียดหรอกเขาไปฉลองมาตั้งแต่แพ้การแล้ว
เสด็จพี่เราเหรอ
เสด็จพ่ออ่ะ
ไป ไปกับแม่มา
นั่นแหละ
ใช่
อ้าว แต่งงานได้หรือยัง
เสด็จพ่อจะมาบังคับได้ไงอ่ะ
ยังไงก็ต้องแต่งงานไม่ใช่ค่ะเสด็จพี่ต้องมีเมีย
โอ๊ยตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่งหรอก
ต้องแต่งงานได้แล้วนะลูกนะ
ลูกหนูไม่พร้อมลูกหนู
พ่ออยากอุ้มหลานแล้ว
ใจจริง
ลูกหนูไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรอายุป่านนี้นะมีคู่ครองได้แล้วลูก
ลูกหนูยังไม่พร้อมลูกยังไม่แก่นะเนี่ย
มึงไม่แก่อะไรอีกสามปีมึงจะแปดสิบแล้วนะ
โอ้ยแปดสิบนะปู่โสมเฝ้าทรัพย์แล้วมั้ง
แต่งงานได้แล้ว
แต่งก็ได้แต่ว่าตอนนี้ไม่พร้อมขอประพาสป่ากับแองจี้เจ็ดวันได้ไหม
อ๋ออยากทำอะไรก็ทำตามใจเจ้า
อืม
อะไรเสด็จพ่อเสด็จพี่จะไปไหนอีกแล้วอ่ะ
ประพาสป่า
จะไปประพาสป่า
พี่เจ้าจะออกเที่ยวป่า
ถ้าอย่างนั้นกระหม่อมฉันขอตามไปด้วยพะยะค่ะ
เออก็ดีสิลูก
จะได้ไปดูแลเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ให้น้องไปด้วยได้ไหม
จะไปทำไมอ่ะขัดใจอ่ะ
ก็ตามไปดูแลความปลอดภัยไงเพราะว่าไอ้เปียกอ่ะ
ไม่เอาอย่าไปเลย ตายแล้วใครเปรียบชื่อแองจี้ไหมคะ
พี่แองจี้
ใช่
ชื่อแองจี้
ใช่ไหมคะ
หน้ามึงไม่น่ากระเหมาะชื่อแองจี้เลยนะ
แล้วต้องชื่ออะไรอ่ะ
หน้ามึงเหมือนอาจารย์แมนมากเลยนะ
อยากลงนะไหม เอาไหม
เอาได้สิ
อันนี้สู้ซะด้วย
ตอนนี้ยังลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เสด็จพ่อทรงพระอักเสบตูดอยู่ตอนนี้
กูนั่งรถนานขับรถเดินทาง
นั่นนะสิ
เออ
เออกระหม่อมฉันขอไปด้วยไหมอะค่ะ
ก็ดีลูกให้น้องไปด้วย
เพราะว่า ถ้าเสด็จพ่อไม่ให้กระหม่อมฉันไปปล่อยให้เสด็จพี่ไปกับไอ้เปียกแค่สองคนนะ
ทำไมเรา
รับรองว่าไม่ทันถึงป่าแน่นอน
ฮะ
เดี๋ยวก็ไปแอบมีผัวอยู่หลังห้องน้ำแถวเนี้ยแหละ
หลังห้องน้ำมีแต่หมาทั้งนั้นเลยนะ
เอางี้พ่อสรุปให้
ให้หมา
พ่อให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้นให้น้องไปด้วยรีบไปรีบมาโชคดีนะลูก
โอ้โห
เชื่อพ่อนะ
เชิญเสด็จ